รื่นไปด้วยดีนะเว้ย มันคงนอนหลับกันหมดแล้ว <laughs> ทดสอบก่อน
เฮ้ย สามสอง ว่าแม่น
ได้การ อืม
ว้าย ผู้ใดผู้ใด
เออหมอนี่ มันนิสัยบ่ดีเนาะมันต้องเจอแบบนี้
เฮ้ย
แมงไอ้ทานออก ทานเนี่ยนี่ตอนนึงนี่ นี่ก่อนนึงนี่ก่อนนึง
กูว่าบ่จบไงดอกฉากนี้
ถ้ามีหมอหนึ่งนี่ที่กูมั่นใส่ขัด <laughs> มึงแต่แต่มาอยู่ส้นเผาของกูนี่สร้างแต่ความวุ่นวายเดือดร้อน มึงเจอ ในยิ่งข่าวว่าบักนี่ที่ปากเหม็นก็มูเหมือนส้นเผา
เฮ้ย ถึงจังไดก็แล้วแต่
ปากเหม็นติอืม
กูว่าเขาอย่าหลับซะสู
เฮ้ย แม่นางนักโทษ
กูอยากเป็นคนตื่นวะ
นี่ท่านซอยซอยข่อยแน่ อ๋อคือบ่ปาก
อีเสียงอีกบัดนี้
ปาด ผู้ชมผู้งามปานนี้ ยังเสียมาบูชายันอยู่วะ
ท่าน ท่าน
เอาไหม
เธอ
แก่แนวมัดหนาออกให้ข่อยแน่ข่อยหายใจบ่ยิ้ม
แกยังก็
แก่แนวมัดหนา
ทั้งเทิงทั้งเทิง
แบบนี้นะ บ่ต้องไปบูชายันหรอกละ
เอาไปให้หยัง
บูชาหำกูซะ
อะ
ไปตามมีแห้งให้
โอ้ย
โอ้ ฟานนางฟ้า
สวย สวยบ่ปรึกษาไผ งามบ่บัญญาบัญญัง สวยอุตลุด สวยเตลิดเปิดเปิง สวยงามที่สุดตั้งแต่เราเคยเห็นมาก่อนเอาเป็นยังหรอคือนอนนี่ นี่เธอ ห้ามบอกผู้ใดด้วยว่าอายเห็นแบบนี้เข้าใจบ่
เฮ้ย ไผ่ ไผ่อันหยัง
โอเคบ่ หัวหยังมึงบ่มึงนอนอยู่มึงหัวหยัง มึงหัวหยัง
ไอ้ เขาตื่นมาขามันบอก
เอาคือนอนซัก
ไอ้ไอ้ไอ้
เอาละเดี๋ยวเขาซิบฟื้น
บอกมันในอย่าใส่กางเกงในขึ้นฉากอีก
เธอ เดี๋ยวเขาสิแก้ให้เด้อ
ขอบขอบคุณหลายๆจ้ะ
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นก่อน
หยุด
ฮะ
บอแม่นแก้นี่แก้เสือกทั้งหลังแก้เสือก
โอ้โอ้โอ้ลืมลืมลืม
โอ้ย
นี่
อย่ามาอยู่อารมณ์นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอปาดนางฟ้า
เออเออท่านท่านเสียนยังคอยนี่
เออ ซื้อมาจากไหนครับ
ซื้อ ซื้อไผ่หยาจ้ะ เอาคอยซื้อไผ่หยาแม่เจ้าหัวให้ยัง
ครับ
เบิ่งจากหุ่นข่อยรู้ผู้ใดมาโกนดังแท้
มาได้กวนมึงออกไป ไพ่กวนอีก กวนอ่าโอเค พญา
นี่เดี๋ยวท่านซื้ออีหยังจ้ะ
อายนะ เอิดอายก็ได้อายนะคือ โอ้ย ถ้าโกนอีกบันนี้กูเสียวดาบนี่ไปเสียผู้ขี่ซุยสุดม ไอเออ
โอ๊ยโอ๊ย ท่าน ถ้าหากท่านยังบ่มีซื้อข่อยขอตั้งซื้อให้ท่านได้บ่จ้ะ
ไอตังไอมีซื้อหรอครับ
ซื้อว่าหยังจ้ะ
ไอนะเป็นคนปลากะจริงแต่ว่าเสื้อสายของไอแม่ไอเป็นคนจีนครับ ไอได้มีซื้อว่า
อ๋อ
หวังเซิงเจ้า หวังเซิงเจ้า
หวังเซิงเจ้า
รอ
หรือว่าเอิญซื้อสั้นๆก็ได้ว่าเซิง
อ๋ออ๋อคุณเซิง
พญา พญาคนน่ารักเลยไอ้เพิ่งเห็นมือนั้นไอ้บ่เห็น หรือว่าไอ้ขอเอิญสั้นๆได้ปะครับ
ว่าจังไหนจ้า
ไพ่
บ่ได้จ้าต้องเอิ้นชื่อเต็ม
พญาจ๋า
จ้า เป็น
มึงหัวขวัญ มึงหัวบ่ฮะ มึงมึงหัว ไปได้หัว
หวังเซิงเจ้าวะติ
บางที มึงเตียหัว <laughs> มึงลงไปเลย
ซื้อ ซื้อจีนซื้อหวังเซิงเจ้า
เอามึงดมเข้าไปปลาแกขวางทั้งหัก
ซื้อไทยซื้อล่อสี
เอิดซื้อไอายได้ปะครับ
หวังเซิงเจ้า
เอิดอีกครับ
หวังเซิงเจ้า
ปะ
เอาไปใส่ค่ะ
เอา อาสิพาพญาไปมองที่ปลอดภัยที่สุด อาสิพาพญาไปมองบ่มีศัตรูพืช
บ่มีสัก
พาพญาไปมองที่
ยาคายาบ่จ้า
ที่บ่มียาพายาบ่มีอย่างทั้งนั้น
บ่
เฮ้ย เสียจนเสียวมานี่
ฮะ
ฮะ
ซื้อหยังก่อจ้า
เสียจนเสียว อันนั้นครับแม่เป็นลูกเครื่องจีนด้วยกัน เอาคือหัวกันหมด เสียจนเสียว มาหาเฮา
อะไรหวังเซิง
คิดโดนบ่เนี่ย
อ่ะเสียจนเสียว
นี่ยังหวังเซิง
มิฉะนั้นคือเจ้าต้องอยู่ข้างเราบ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นเข้าใจบ่
โอเค
เอาจะเป็นหยังกระซื้อหนูนี่
เดี๋ยวมันหัวไปบ่ได้ โยกีไป มันหัวเนาะมันมีแต่คนหัวขวนฉากมันบ่ตั้งใจ นี่อ่ะ ออกฉากเด้อการแสดงเด้อมันคือสิพากันหัวแท้
ไอ้ ได้ออกไหมนี่
อ๋อ ผม <laughs> ในฐานะที่
เอาละตี
ในฐานะ
เดี๋ยวไปยังมาใหม่ก็จะเฝ้า
เฮ้ย เสียกันเสียว ไปนั่งตัวแม่นางที่เขาเตรียมไว้เพื่อเป็นตัวสแปรของแม่นางพญาออกมา
เดี๋ยว
อันนี้แม่นางหาบกา หาบก้า
บ่เก็บไร
ที่อายส่วนมากคืออายเห็นว่าโตมีหน้าตาที่คล้ายกันกับแม่นั่งพญามากที่สุด อายเลยเสียวโตมาเป็นโตแทน ไปบูชายันตายทีเดียวเท่านั้นบ่ตายอีก
พร้อมตายไป
อีพญา
ไพ่ถือไว้อายนะ
จ้า
มึงมันสิคือกันบ่
โอ้ยอย่าหัดคอ
อุ้ย
ปาด
มีความคล้ายคลึงดิ
คือเลยแหละ
เสียจนเสียว
โอ้ยหวังเซิงคือแห้ง
เห็นปะ มา มานี่
ไปใส่นี่
นี่ ไม่นั่งหีตอดจัง ลุกขึ้น หีตอดจัง
เส
อันนี้ก็
ผู้ได้หมามาไปนี่
คือส้นเผาเฮ้านี่สิออกกันเสื้อสายจีนไปหลายนะครับครับ
ไอ้ไอ้เอาหมาออกไปเนี่ย
อยู่เฉยๆ หันหลังโอ้ยเอามือไปข้างหลัง เอามือไปข้างหลัง
เอาไม้มานี่
นี่ เอาไม่ไม่น้อง
เอาเอาไป
ฮีต่อจัง
ว่าจังไหนคะ
ดูแลพี่เขาให้อย่างดีนะเขาอยากกินอีหยังหาให้มาส่วนมากแล้วสิกินกระดูกหมู
โอเคค่ะ
โอเคเด้อ หาปีปากบอกว่าไอเฮ็ดแบบนี้ทุกคนต้องเข้าใจว่านางคือแม่นางพญา
โอเคค่ะ
โอเค ปลอดภัยแล้วพญา พญา
จ้าไอไอหวังเซิงเจ้า
อายุไก่พญาแล้วไอรู้สึกว่า ไออยากเปลี่ยนเสีย
ไออยากไออยากเปลี่ยนเสีย
อยู่ไก่พญาแล้วไอค่าย อหย่างวะ
อหย่างวะ สรุปเร็วมันเออโอ๊ย
จังสี่ก็ว่า
เอ็ดเอ็ด
โอ้โอ้โอ้
หวังเซิงเจ้า
เอิดไหม
หวังสีเจ้า
หวังเซิงเจ้า
โอเคไป
หวังซี่เจ้าอาณาจารย์
โอ้ย